สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราก็ พาพี่น้องออกมาตกปลาคือเก่านะครับสำหรับทริปนี้ อี พี นี้ บ่าวเล็กพาพี่น้องมา บ่อบ้านหนองนาแวงนะครับ บ่ก็มาฮอดครับพี่น้องนะครับ สำหรับทริปนี้ บ่าวเล็กเดินทางด้วย มอเตอร์ไซค์นะครับทริปนี้ทริปแรกนะครับที่บ่าวเล็กพาพี่น้องมา ออกทริปมอเตอร์ไซค์ครับวันนี้บ่าวเล็กก็สิลง เบิ่งก่อนครับเตรียมมาสองคันนะครับ สำหรับมื้อนี้เป็น แมตช์ แข่งนะครับแมตช์แข่งบ่อหนองนาแวงนะครับแมตช์ห้าพัน สามหัวครับพี่น้องนะครับ ของก็มาฮอด เอาเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ช่วงนี้ก็ นานานักกีฬานักตกปลากำลังเดินทางเข้ามาครับ ก็ทยอยเข้ามาครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นเวลา ตีสี่ครึ่งครับนะครับบ่าวเล็กก็ออก มาแต่เว็นจักหน่อยนะครับเพราะว่าเดินทางโดยมอเตอร์ไซค์ครับทริปนี้ทริปแรกนะครับที่ บ่าวเล็กเดินทางมอเตอร์ไซค์ครับสัมภาระบ่าวเล็กก็สิมีประมาณนี้ครับ เฮากะพยายาม คัดเอา อุปกรณ์ที่มันจำเป็นครับพี่น้องมานะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับพี่น้อง มื้อเช้านะครับเดี๋ยวบ่าวเล็กขออนุญาต เตรียมของก่อนจะข้าวก่อน สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องที่กำลังเข้ามา รับชมช่องกินตกเที่ยว Channel นะครับเช้าแล้วครับ สำหรับวันนี้บ่าวเล็กอะ พาพี่น้องมา ตกปลานะครับสำหรับมื้อนี้เป็น บ่อเหมานะครับบ้านโนนนาแวงนะครับพี่น้อง นักกีฬาตกปลาก็กำลังทยอยมานะครับกำลังเริ่มทยอยมาครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เป็นแมตช์แข่งนะครับห้าพันสอง ห้าพันสามหัวครับนะครับพี่น้อง ค่าขั้นสามร้อยบาทนะครับบ่าวเล็กกับพาพี่น้องว่าสัมผัสบรรยากาศบ่อแข่งนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวเล็กกับสิลงสองคันนะครับสองคัน หลังจาก บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันโดนนะครับบรรยากาศเช้านี้ก็ มื้อนี้อากาศค่อนข้างที่เย็นครับค่อนข้างที่ เย็นนะครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบแปดนะครับธันวาเป็นแมตช์ส่งท้ายนะครับแมตช์ส่งท้าย ปีนะครับที่บ่าวเล็กพาพี่น้องมา ตกปลานะครับหาอยู่หากินครับพี่น้อง สำหรับบรรยากาศตอนเช้าครับ เริ่ม เริ่ม สว่างขึ้นแล้วครับพี่น้องหลังจาก หลังจากเมฆเมฆโซนนี้นะครับกำลังกำลังสิจางไปครับพี่น้อง นะครับ มากับนานานะครับที่มาตกปลากันบ่ได้พาพี่น้องมาออกไม้กันโดนเติมแล้วครับพี่น้อง แถวบ่าวเล็กกับสิพาพี่น้องมาขึ้นสายนะครับสำหรับอุปกรณ์มื้อนี้ก็บ่าวเล็กกับสิเล่น เป็น สูตรเดิมครับนะครับตะกร้อวิ่งนะครับตะกร้อวิ่งสองชิงนะครับ สำหรับมื้อนี้ บาวลิกะ จากที่เคยมาบ่อนี้นะครับรู้สึกว่า เศษเศษหากบัวหากหยังกะ ถือว่าหลายอยู่ บาวลิกก็เลยสิพาพี่น้องมาเล่น ชิงเงานะครับเงากับสันนะครับ ชิงหนึ่ง เงานะครับชิงหนึ่งสันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับใส่ตะขอ ศูนย์จุดแปด ครับพี่น้อง นะครับตะขอ ศูนย์จุดแปด มาเดี๋ยวมาขึ้นสาย <coughs> ขึ้นชุดสาย ตอนแรกเขาก็ตัดสายสายสายเอ็นที่มันหยีออก อันดับแรกอะ ใส่ตะกัวครับตะกัวยี่สิบกรัมครับ ไล่กับเบ็ดสิบยี่สิบเนี่ยตะกัวยี่สิบกรัมครับพี่น้อง ใส่ตะกัวเข้าไปก่อน ทางบอก็สิเริ่มลงเบ็ดเจ็ดโมงครึ่งครับเริ่มสร้างป่าเจ็ดโมงครึ่ง ครับ หลังจากนั้นเขาก็ใส่ ลูกปัด ใส่ลูกปัดเข้าไป สำหรับตะกร้อวิ่งก็จะเป็นตะกร้อสองเส้นครึ่งครับ ใส่ตะกร้อวิ่งเข้าไปครับ ป่าได้บอก็จะมีพวกยี่สกพวกตะเพียนพวกปลานิ่นครับ ปลาจีนครับ ทางบ่อได้แจ้งมา ประมาณนี้ครับ ใส่ตะกร้อวิ่งเข้าไปครับแล้วก็ ลูกปัดอีกลูกหนึ่ง ทั้งหมดที่ใส่ลูกปัดอยู่สองลูกครับ แล้วก็ใส่ดวงเบ็ด พวกต่อพวกหยังกับบ่มีครับ บ่ค่อยมีบ่าวเล็กก็เลยเล่นสองตะขอ <laughs> จากการคาดเดาแม่นบ่น่ะ <laughs> บ่แม่น บ่แม่นคาดการณ์เนี่ยจากการคาดเดา ขั้นป่าลอยน่ากลัว <laughs> ของแท้ว่าดีนะ โอเคครับ เสร็จแล้วหลังนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดหลังต่อไปกัน เหลือประมาณ เจ็ดแปด นาที ได้เวลาครับ ได้เวลาแล้วพี่น้อง เจ็ด เจ็ดโมงครึ่งน่ะใกล้แล้ว อีกสี่นาที อีก อีก สามสี่ นาทีนี่ละ โอ้ยบ่แม่นวงว่าสิกินโลดเนาะ ลงกินโลดก็ซ้ำมานั่นแล้วเนาะมันก็มีเป็นบางตัวเป็นบ่น่ะ ปล่อยลงเลยฮอดเวลาฮอดเวลาก็คือลงเลยนะ โอ้ย ปั่นแย่กันพี่น้อง เตรียมการลวด ส่วนมากกินเร็วปะนั่นกินตัวเดียวคือจบเลยเมดมือ <laughs> ก็คือจังกันก็คือจังชิงเร็วล่ะนะ อ่า ใส่ใส่ดวงเบ็ดเป้าซื่อๆก็ใส่บัดนี้พอแต่สาม สอง หนึ่งเริ่มเวลานี่คือเรียบร้อยเลยมีจัด ลงนี้ก็ได้ตานี่ครับลงน้ำกันดิ ม่วนๆกัน ใส่เม็ดโฟมก่อนพี่น้อง อากาศ เวลาก็ฮอดแล้ว ประมาณสามนาที เตรียมปั่นเหยื่อก่อน เริ่มล่มมาเลยเด้บาดนี่ เว้ย อย่าพากันท่วงไว้ดิน่ะ ปั้นแหลกปั้นให้แน่นก่อน เดี๋ยวปั้นให้พี่น้องเบิ่งก่อน ปั้นแรกฟุ้งๆหน่อยครับพี่น้อง เอาเลยกระสิเด็นสองจริงนะครับเง่าเง่า ลงเลยพี่น้องลงแล้วไป ไม่แรกครับพี่น้องรุ่นกันว่าจะเป็นยังไง จะลุ่งหรือจะล่วงครับพี่น้อง ประมาณนี้ มาตีไกลครับ สามสิบเมตร มันหมานเด้อปูเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ไอ้ได้พี่น้องเมืองเนี่ย ครับพี่น้อง ปลาทั้งคางเอาแล้ว ตัวแรกตัวแรกครับตัวแรกหลังจากที่ลงมา ประมาณสิบนาที เบิ้งสิเป็นปลายังครับ
มาแล้วสิ
ตัวแรกครับ
ของของเห็นก็ยังบ่มา บ่มาวะ
สิบ่ได้ปั้นน้ำกันซะบ่เงี้ยไหม <laughs> ตาละวานเฮ็ดมาหลายอยู่มื้อนี้ รุ่นพี่น้องรุ่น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 
เหยียบมือ เขาที่เขาขอกลางกัน
รุ่นตัวแรกครับว่าที่เป็นปลาอหยัง มันย้อนลงไป
บ่ได้ฟังคุณนะ บ่ได้ฟังบ่ได้ฟังคุณบ่ได้ลงนี่ล่ะ ลงมันลงกัน
ปลามันตัวใหญ่ เดี๋ยวพี่น้องเห็นตัวมันไป โอ้ของของขั้นนี้มา ของขั้นของหน้าข้างๆกัน
เดี๋ยวบอกกันเนี่ย
<laughs>
บอกกันเนี่ย
เอ้า ขั้นนั้นก็บ่แม่นปลากินติน่ะ เห็นมันก็เลียนดอกแดกดอกแดกอยู่
ไปไว้หันก่อน มันบ่เรียน
<laughs> มันกินย้อนติ
เอาแม่นะปู
แม่นอีหลีเด้อนั่นแม่นอยู่นั่น ซับสวนมันหลวดเติน
โอ้ยมันคลอง เนี่ย คลองกัน ไม่ยะซับเด้อ
โอ้กระโหติ กระโหกระโหครับเห็นแล้วเห็นแล้วว่างั้น เห็นแล้วเห็นแล้ว
บ่แม่น แต่ว่า
โอ้ จระเม็ดโอ้ยมาจากไหนวะ โอ้ได้การเด้อ
ปากหนามันเม็ดมันบ่ขาดปากหนา
เบิ่งพี่น้อง จระเม็ดใส่ประมาณสองโลกว่า
ปล่อย
<laughs>
ลกเสีย โอ้ยผมได้เอาไม้ตัวเงินไว้ บาทบ่ครับ
ท่านถือปากเหนียวว่ามีรอดเป็นเพิ่นนี่
แต่ว่าจะเข้าไปในปาก
ท่านเขาได้ปากนี่ขาดปัด เอ้ยครับใส่งามตัวแรก
กินขั้น ท่านมีตอนก้อนกินนิดขั้น
ปลาพิกัดเท่าไรครับเนี่ย
เปิดตั้งไป
เปิดแล้วเปิดเลยปลาในเวลาปลาเกม เท่าไรจักโล ปลาปลาในเวลา
เปิด
เอา
สองโมงเปิดสองโมง
เปิดแล้วเปิดแล้วเพิ่นเปิดสั่งเลยครับ
เปิดสามโมง
เปิดสามโมงติ เอา เจ็ดโมงครึ่งขั้นปลาเกมเจ็ดโมงครึ่งไปสั่งเลยครับ
เปิดแล้วครับ
เพราะว่าปลาเกมนี่ ปลาเกมมันเปิดแล้วไปสั่งเลยครับ สั่งรถ ถือขั้นเบ็ดไปนำ เริ่มสั่งนะครับ จระเม็ดครับจระเม็ด เหยื่อดี ตีแล้วนอน ปลายังปลาตองกายติ ปลาตองกรายน่าจะปลาตองกราย ไปไปเบิ้งไปเบิ้งหน้าเพิ่นอัดป่าบัด วันนี้แนวหนึ่งกับแนวหนึ่งล่ะ ไปแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่พากันนั่งรอมานาน เกือบสองชั่วโมงครับพี่น้อง มาเบิ่งหน้าเพิ่นอัดป่าครับบัดนี้ รุ่นว่าสิเป็นปลาหยัง ขอให้ติดรางวัลครับตัวนี้ ลมแห้งครับพี่น้องมือนี้ มาลุ้นกันครับลุ้นน้ำหน้าไป ออกข้างไปเรื่อยเห็นบ่น่ะ แม่นแม่นขึ้นพุ่นบ่น่ะตัวแดงๆอีสุกเด้อนี่ ไกลไกลไกลเติบ เบิ่งครับว่าเป็นปลาหยังครับพี่น้อง แต่ว่าเห็นแล้วหน้าว่าอีสุก อีสุกล่ะแดงๆเนาะ มันหมุนมาก ปิ้นความปิ้นหงายไหม ของว่า แต่ว่ากับกับมีใส่อยู่ดอก ใส่ดันโล่เนาะ ใส่ดันโล่ได้โล่เอาไปขึ้นดูเอา ขึ้นก้อนหมูด้วยนี่ มีรุ่นครับมีรุ่น เจิดมาเรื่อยไป โล่ได้อยู่โล่ โล่กลัวๆพุ่นละ เตรียมรถตาเตรียมรถ <laughs> ปิ่นความปิ่นไงมาอยู่ โอ้ตัวตั้งขางมาเลย เกาะสองดวงเลย เอาปลาไปสั่งให้ตา ใส่โล่ใส่โล่โอ้งามงามตัวนี้ อีซกหน่อยไว้นวลจันทร์ นี่ละครับใส่โลดมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วเกาะทองมาเลยมาแล้วครับมาแล้วเรียบร้อยครับเรียบร้อยใส่โล่แม่โล่กลัวโอ้โล่ดิครับว่าเป็นแต่ว่าเป็นแต่จุ่มดิจากไหนวัดใจเลยวะเรื่องไหนแต่ว่าป่าโล่ดิโอ้ยคักคักป่าโล่คักคักพี่น้องตามที่ป่าเรียกเบิ่งเนาะเอาวัดเดียงจุ่มจังหน่อยเนาะแต่ว่าบ่เกินโลแม่นจุ่มก็สิบ่เกินโลพี่น้องโอ้มาแล้วมาแล้วมีรุ่นครับตัวนี้
ครับพี่น้องสรุปว่าทริปนี้ทริปมอเตอร์ไซค์ทริปแรกของบ่าวเล็กแต่สรุปว่าแห้วเต็มระบบครับพี่น้องเพราะว่าอากาศหนาวนะครับอากาศเริ่มหนาวหนาวมือแรกเลยครับปลาก็กินยากเคี้ยวนะครับเงียบเกือบเบิดบอครับพี่น้องกะย่างได้กะบ่เกิน สองสาม โตนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกินตกเที่ยวของบ่าวเล็กเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ